สบายดีทุกคน
สบายดี
สบายดีไอโบ
สบายดี เอฟซีสบายดีน้องแตงอ่อนสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้และเวลานี้คำแล้วยืนคำเอลปาเล็กซีมองเห็นหน้าพี่วีสาวลาวเขาเองนี่ว่าพี่น้องเอ๋ยเนี่ยหอมดอกจำปาคือสาวลาวแตงอ่อน คนผู้งามผิวบางร่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ้าโบอยู่ที่ศูนย์สวนเบญจกิติเนาะพี่น้องเนาะบนพื้นที่ติดกับถนนรัชดาเด้พี่น้องเอ๋ยบรรยากาศยามค่ำคืนนะส่วนตัวแล้วกับบ่เคยมาเจ็ดเถื่อบ่เคยมาจักเถื่อ บ่เคยมาจักเถื่อ เคยมาบ่น้อง
บ่เคยมาจ้ะ
เข้าไปทางไหนได้ยัง
ยังบ่เคยจ้า
อ่านนี้ซิบบานซาหาบานรือ
โอ้โห
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาว่าให้บาวโบ พาน้องสาวหล่าสาวลาวแตงอ่อน เข้าไปเบิ่งบรรยากาศหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศมุมสวยๆงามๆของพื้นที่สวนเบญจกิติแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวแล้วก็เป็นคนเฮ็ดงาน บ่ค่อยได้หยุดบ่ค่อยได้พักพักช่วงปีใหม่ก็เกือบหลายมื้อแต่บ่ค่อยได้มีเวลามาจุดนี้จักเทื่อเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเว้นมื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อคืน อยากไปบ่
อยากไปแล้วจ้า
เอ้า ในความฝันของน้องสวนเบญจกิติเนี่ยน้องจินตนาการแบบใด
เออตอนที่หนูเห็นไฟที่ในใน TikTok ค่ะเห็นตอนกลางคืนอ่ะมันจะเป็นสะพานแล้วก็ตรงแบบว่า
อ๋อ
<laughs> สะพานน่ะมันก็จะมีไฟ ไฟแบบแสงไฟอ่ะซึ่งเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปกันนะมันสวยมากๆเลยอ่ะซึ่งกลางวันก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เออจะเป็นวิวตรงนี้ที่เขาเจ้าถ่ายกันแบบนี้นะมันก็เออจะงามแต่ว่าเขาบอกว่ามากลางคืนนะมันจะดีกว่าเพราะว่าแบบอ่าบรรยากาศมันก็จะเย็นแล้วก็ แสงเขาจะเปิดไฟอ่ะโอ้งามเด้ล่ะแต่ว่าอันนี้หนูก็ดูใน TikTok มาเฉยๆแต่ว่ายังไม่เห็นตัวจริงจ้า
ก็แสดงว่าเราเคยเบิ่งในสื่อออนไลน์แต่บ่เคยมาเห็นบรรยากาศภาพจริงๆมื้อนี้บ่มีไผสามารถตั๋วน้องสาวหลาได้แล้วเด้
แม่นจ้ะ อือหือ
บรรยากาศด้านหลังพู ปานเสกสรรปานแต่งขึ้นมาอยู่เด้ คือจังภาพเนาะ คือจังภาพเด้ฝั่งนั้นก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เด้น้องหลา
เอ้า เหรอ
ตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นแยกอโศกเด้ แยกอโศกตรงเอ่อรถไฟฟ้า บี ที เอส นะสายสีเขียวนั่นเอง
อ๋อ
แต่วันนี้อ้ายจะพาน้องโฟกัสไปที่สกายวอล์กสกายวอล์กเลยน้อง
อันนี้เหรอ
ยังบ่ทันแม่น
เอ้า อ๋อตรงสะพานนั่นเหรอ
สกายวอล์กด้านในเขาเรียกว่าสะพานถามว่าคนว่าสกายวอล์กหรือว่าทางลอยฟ้าทางที่ยกระดับขึ้นมาบนพื้นที่สวน นะฮะสวนแห่งนี้ก็จะเป็นป่าเด้เป็นป่าถ้าผู้คนกรุงเทพเพิ่นจะบอกว่าเป็นปอดปอดหมายถึงฟองอากาศ ฟองอากาศที่เป็นออกซิเจนบ่ ที่กระจายในตัวเมืองตอนเช้าตอนเย็นก็จะมีผู้คนมาออกกำลังกาย พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
เมื่อน้องแตงอ่อนพร้อมแล้วแต่ บ่าวโบยังบ่ทันพร้อม
อ๋อลืมฝากช่อง
โอ้เอ้า
อ๋อ
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ขออนุญาตฝาก ฝากน้องสาวลาผู้นี้นะเด้อ
โอเคจ้าทุกคนฝากติดตามช่องแตงอ่อนสาวลาวในเด้อจ้าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยเด้อจ้าหนูจะได้แบบว่ามีคนติดตามเยอะๆแล้วก็อ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของหนูเนาะโอเคจ้า
โอ้ยเสียงละอ่อนอ่อนละถ้วยไปนั่งฟังนี่
โอเคจ้าบาย
ไปเลยไปเลยไปเล
โอ
ย
้
โอ้โหบรรยากาศด้านในพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่า เข้ามาด้านใน สวนเบญจแล้วพี่น้องสวนเบญจกิติเนาะ ส่วนว่าเรื่องราวและข้อมูล บ่าวโบเองก็บ่ฮู้เด้พี่น้องเอ๋ย มี FC เนาะ FC เพิ่นก็ขอมาว่าให้บ่าวโบมาถ่าย มาถ่ายบรรยากาศของสวนเบญจให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ฝั่งนี้เป็นทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์ก โอ้โห คือจะบอกกันเลยว่าเป็นภาพที่งามเด้พี่น้อง บรรยากาศนี้ร่มรื่นขนาดเลย นี่คือสกายวอล์กนะด้านข้างก็จะมีตกแต่งด้วยไฟเนาะพี่น้องเนาะ ตกแต่งด้วยไฟ ที่ทอดยาว บนสกายวอล์ก ฝั่งนี้เลยโอ้โห งดงามแห้งพี่น้องเอ๋ย จากจุดที่บาวโบยางมาฟังนั่นพี่น้อง โอ้ คือบาวโบจะพาพี่น้องย่างไปจน จุดที่เห็นวิวงามๆเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย สุดยอดสุดยอด โอ้โหอย่างงามเลยพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศตอนนี้บอกกันเลยว่า เงียบสงบเด้พี่น้องเอ๋ย ได้ยินเสียงเขียดฮ้อง โอ้ คือจะบอกกันเลยว่า เหมือนอยู่ในป่าเลยพี่น้อง แต่กะบริเวณรอบข้างๆเนาะ ก็จะเป็นตึก อาคารขนาดสูง โอ้โห คือตามที่บาโบสังเกตเห็นก็จะเป็น สะพานที่ยก ระดับขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะสะพานลอยฟ้าสกายวอล์กนั่นแหละครับสกายวอล์กที่ อ่าเพิ่นจะมีราวกั้นนะสองข้างเป็นเหล็ก ไฟเพิ่นก็จะเปิดยามกลางคืนเด้พี่น้องเอ้ย เปิดยามกลางคืนเพื่อจะ อ่าเป็น เสริมเนาะเสริมความงดงาม อ่ะ เดี๋ยวบาโบจะย่างไป ตามสกายวอล์กเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่บาวโบย่างมาเนาะ
กูว่าถ้าโยนไปว่าพี่โนคือมันนอนแล้วไงใช่ปะ
คือบนพื้นก็จะเป็นเหมือนคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะ คอนกรีตแล้วก็จะมีไม้เออต่ำๆเหมือนเป็นฟุตบาท สองข้าง ราวการตกก็จะเป็นเหล็ก คือบอกกันเลยว่าป่า เป็นป่าเลยเลยพี่น้อง เป็นป่าที่มีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้นไม้น้อย โอ้โหเงียบสงบเลย
แค่เดินก็ยังได้เลยค่ะ
คือสวนแห่งนี้ที่บ่าวโบเห็นและก็สังเกต จะมีผู้คนมาออกกำลังกาย โอ้ โอ้ คือบอกเลยว่างดงามแห้งอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งจากสายตาเนาะ เบิ่งจากสายตาจริงนะโดยบ่ผ่าน อ่ากล้องนะพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพที่ งดงามสมจริง อยากให้พี่น้องหรือว่าอยากให้พ่อแม่ FC ที่ รับชมนำบ่าวปู่ตอนนี้เนาะ อยากให้มาเด้อยากให้มาเห็นภาพบรรยากาศตอนนี้ ว่าน่าเชื่อว่ากรุงเทพจะมี สถานที่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มองลงไปด้านล่าง จะเป็นสกายวอล์กวอล์กเวย์ทางเดินที่ทอดยาว แล้วก็จะมีแสงไฟให้ความงามประดับประดา โอ้ รอบๆจะมีตึกนะพี่น้องนะ โอ้โหตึกสูงใหญ่น่าจะเป็นตึก วันแบงคอกเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นก่อสร้าง สำหรับคลิปนี้บาโบไทยเมื่อวันที่เก้าพี่น้องเลย วันที่เก้าเดือนหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่าคือป่า เป็นป่าเลยเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารอบข้างจะเป็นตึกคอนโด ที่สูงใหญ่และอลังการ คือสวนแห่งนี้นะฮะตามที่บ่าวโบใบเบิงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะทำการเปิดเจ็ดโมงเช้าเด้ แล้วก็ปิดเป็นเวลาสามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โอ้โหยังมีเชื่อมต่อไปอีก ฝั่งนี้ก็จะไปสิ้นสุด ทางออกนะฮะ ฝั่งไหนเนาะพี่น้องเอ้ยฝั่งนี้ โอ้โหคือบอกกันเลยว่าอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย ทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์ก อันนี้ฝั่งสกายวอล์ก E เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่ง E ก็จะเป็นอัศจรรย์กลาง นะฮะ ส่วนฝั่ง A จะเป็นประตูทางออกสุขุมวิท อันนี้เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนเด้ทุกท่านนะครับบอกกันเลยว่าสวยงามตะการตาอีหลีดิ ว้าว คือจะบอกกันเลยว่า ความเจริญอยู่รอบข้างพี่น้องนะฮะบ่น่าเชื่อว่าจุดนี้นะจะเป็น พื้นที่ป่า ท่านผู้ชมลองเบิ่งกันเลยพี่น้องฟังนะ จะมีแต่ตึกเนาะพี่น้องตึกสูงใหญ่ตึกรูปทรงแปลกตา ตึกที่อลังการ ว้าว มีถนนนะพี่น้องนะมีถนนแล้วก็ อ่าสำหรับผู้คนมาออกกำลังกาย
น่ารักคนละแบบผู้หญิงเป็นคนน่ารัก
คือมี fc เพิ่นแนะนำบ่าวโบมาเนาะว่าให้มา มาเบิ่งยามมื้อคืนว่าจะเป็นจังใดเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวโบสิมักว่า อ่ามันงดงามขนาดใดลองมาเบิ่งเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็แนะนำให้บ่าวโบมาหลายหลายครั้งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนะฮะแต่ว่าบ่าวโบเองก็ถือว่า อ่ายังบ่ทันได้มีเส้นทางที่จะผ่านเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อคืนบอกกันเลยว่าโอ้ตะการตาอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่คือสวนเบญจกิติเนาะ อย่างงามเลยเด้
ฮัลโห
ไอ ไอเสร็จยังไอถ่ายจบหรือยัง
เป็นจั่งใดเห็นแล้ว
โอ้ยสวยงาม
คือจังที่ฝันไว้บ่
โอ้ยมันมันสวยกว่าตัวจริงอีก
แตงอ่อนเป็นแนวใดอ่าภาพจินตนาการกับสถานที่จริงน้องมาเห็นแล้วเป็นแนวใด
โอ้มาเห็นตัวจริงแล้วงามกว่าในที่แบบเราจินตนาการไปอีกนะทุกคนเห็นไหมแบบว่าตรงสะพานตรงนี้ ซึ่งแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังก็จะเป็นแบบเป็นตึกสูงๆที่เขาจะเอาเปิดไฟกันน่ะมันเห็นแล้วแบบว่าโอ้ยวิวเนี่ยงามแฮงแล้วก็บ่น่าเชื่อว่าแบบอยู่กรุงเทพอ่ะซึ่งมันเป็นกลางกรุงนะเนี่ยว่ามันสิมีป่าแบบนี้ด้วยอ่ะอายงึดไหมล่ะ ว่ามันสิมีป่าแล้วก็แบบป่าที่สวยงามได้ขนาดนี้เนาะทุกคน แบบซึ่งแบบว่าเออมื้อนี้หนูเดินมาเหนื่อยทั้งวันแล้วเนาะเวลาถ่ายคลิปอะพอหนูมาย่างตรงเนี้ยรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายและโล่งไปหมดเลยอะเออรู้สึกแบบ สบายเย็นหูเย็นตามากเลย
ลาให้อ้ายแหน่
โอเคได้จ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของไอโบเนี่ยเด้อจ้าสวัสดีบ๊ายบาย
โอ้โฮ <chuckles>
<laughs>